สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ZimZimDIY สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมจะมาทดสอบการใช้งานเกี่ยวกับเครื่องชาร์จแบตเตอรี่ที่มันมีโหมด Pulse Repair หรือโหมดกระตุ้นแบตเตอรี่ว่าจะทำให้ค่า CCA ของแบตเตอรี่เนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาได้จริงๆหรือเปล่าโดยผมจะทำการทดลองนะกับแบตตะกั่วกรดในไซส์ขนาดประมาณ 45 แอมป์นะครับแบตตัวนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยนะว่าเป็นแบตที่ผมไม่ค่อยได้ใช้งานสักเท่าไหร่นักหรือพูดง่ายๆก็คือเป็นแบตที่ผมทิ้งไว้หลายๆเดือนแล้วครับเนี่ยผมวัดค่า CCA ได้ประมาณ 73 หลังจากนั้นผมก็จะทำการกระตุ้นด้วยโหมดพันลักษณะการทำงานของมันก็คือเขาจะปล่อยกระแสออกมาเป็นช่วงๆออกมาเป็นระยะระยะ ผมทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะก็ได้ค่า CCA เพิ่มขึ้นมาเป็น 128 ซึ่งก็ถือว่าได้มาเพิ่มค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้ผมก็จะมาทดสอบกับแบตเตอรี่ที่มันอยู่ในรถยนต์ใช้งานทุกวันใช้งานมาแล้วประมาณ 3 ปีนะครับซึ่งผมจับอาการของมันได้ก็คือบางจังหวะที่เราสตาร์ทรถเนี่ยไดมันเริ่มวูบลงไปแล้วครับไม่ได้ติดแบบติดชึ่งเหมือนแบตใหม่ค่า CCA ผมว่าดูแล้วนะเหลือประมาณ 171 ครับอีกนิดเดียวนะก็ถือว่าสตาร์ทไม่ติดแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่าถ้าผมทำการกระตุ้นค่า CCA มันจะเพิ่มขึ้นมามากน้อยเท่าไหร่ครับ ตอนนี้นะ 14.59 ก็ตีว่าบ่าย 3 โมงแล้วกัน ผมทิ้งไว้ประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับถือว่าใช้เวลาชาร์จมากกว่าลูกแรกซะอีก เนี่ย 172 ขึ้นมาเพียงแค่ค่าเดียว งั้นเดี๋ยวผมลองชาร์จต่อไปอีกสักครึ่งชั่วโมงแล้วกันครับ วัดดู มันก็เพิ่มมาอีกแค่ค่าเดียว 173 งั้นก็สรุปได้ว่านะเครื่องกระตุ้นแบตใช้ได้ผลในกรณีที่แบตเนี่ยสภาพยังดีอยู่หรือถูกทิ้งดองไว้เฉยๆนานๆทำให้คราบซัลเฟตจับตัว แต่ในกรณีที่รถของเราเนี่ยใช้งานทุกวัน 2-3 ปีการเสื่อมสภาพของแบตก็มักจะเกิดจากการเสื่อมในโครงสร้างมากกว่าถึงจะใช้เครื่องกระตุ้นยิงเข้าไปก็ไม่สามารถทำให้ค่า CCA เนี่ยกลับมาเพิ่มขึ้นได้ดังนั้นถ้าแบตเตอรี่เสื่อมเพราะอายุการใช้งานวิธีเดียวที่แก้ได้ก็คือเปลี่ยนแบตใหม่แค่นั้นจบครับ